นะครับ ตักใส่เอาใส่เอาแล้วนะครับพูดแหละครับ บ่แม่นประมาณ3 โลได้ครับเมื่อกี้นี่ครับนี่ ครับ ต้องไปเรียก
จังไหนก็มาค่ะ
ปลายังได้หรอครับ
ปลาอีไทยครับ
ปลาอีไทยครับพี่น้อง โอ้ยมาว่าท่านตอนวัน ตั้งกล้องว่าท่านครับพี่น้องคุณล่ะตอนซุ่มเก็บไปแล้วบาทเดียวนะครับเที่ยเดียวครับพี่น้อง พอแล้วพอแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน มาอีกแล้วครับฝ่ายเก่า หวยสลอคือเก่าครับพี่น้อง
มันล่มแล้ว
ครับพี่น้องตัวงาม ด่างจะเส้นครับ สี่เส้นครับพี่น้องตัวซ้ำนี่รุ่นนี้ครับ คุณลูกสาวเพิ่นก็หูหลายมื้อนี้วันหยุดครับ เก็บป่าซอยพอ เต็มอากลากได้บะหนึ่งมาว่าท่านครับพี่น้องรุ่นต่อครับพี่น้อง แต่เบิ้งช็อตเด็ดครับ เอาเทื่อเดียวบาทเดียวเทื่อละ2 โลครับ ครับได้ขึ้นมาอยู่ครับตัวหนึ่งไปยังครับ
ดู
โอ้ลูกปลาดูครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ครับ มาสร้างมีสร้างได้แต่ครับพี่ <laughs> ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่ได้เด้ครับนี่ขึ้นมาได้จังไดวะลูกอันนี้ลูกปลาดูลูกน้อยเด้ครับนี่ ถ้าแม่นคนบ่ทันได้เศร้านมเด้ครับนี่ ตัวซ้ำนี่ครับแต่ว่าซ้ำปกคอน้อยตัวหนึงตัวคอตัวใหญ่ๆตัวหนึงครับพี่น้องหมานครับหมานมื้อนี้ นะครับ ใส่ๆย่อยๆพี่น้องเขาเบิ่งดูครับอันนี้บาทเดียวเที่ยเดียวครับนี่พูดอะไรครับ โอ้ยป่าอีไทยล้วนๆครับพี่น้องงามหลายพูดอะไรครับ
เด็กปลาชะโดตัวเดียวนะคะ
นี่ก็ได้ปลาโดตัวนึงครับนี่หมานครับพี่น้อง
แล้วใครจะ
ปลาโดครับเบิ้งไล่ดูครับเบิ้งไล่ปลาโดดูครับนี่ครับพี่น้องอันนี้คือปลาชะโดนะครับ อันตัวใหญ่ใหญ่อีหลีบ่แม่นหน่อยๆโลเลยครับตัวนึงครับ พูดแล้ว4-5 โลก็มีครับ มาแล้วครับพี่น้อง จวดครับจวดครับนี่ละ ร่วนน้ำกันครับพี่น้อง ครับปลาซิวเขาเห็นปะ เห็นปลาซิวเขาขึ้นอยู่ครับพี่น้องปลาซิวเขาปลาซิวอ้าวตัวใหญ่ครับพี่น้อง รุ่นครับ เบิ่งบรรยากาศไปนั่งครับพี่น้อง ครับ
โอเค
บัดนี้มีหลายแผนนะครับพี่น้องอันนี้เดี๋ยวพายย่างสอนว่าซั่นว่า ครับ นี่แหละครับของแท้พายย่างสอนบ่มีเหลือเลยครับว่าแต่มีครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
พอดีผมมาก่อนที่
ครับมาเบิ่งวิธีสอนครับพี่น้อง ครับ คนละสอน
โอ้ยนะ
เนาะ ครับพี่น้อง เพื่อนนึงก็ปักหลักไว้นี่บ่ ของเฮือลองไปน้ำหันเลยบ่ครับ โอ้ไปเลยลองไปเลยครับพี่น้องคนละครับ ลองไปเลยครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง
กลับมา กลับมา
รุ่นครับพี่น้องรุ่นครับ นั่นครับพี่น้องขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ แต่ว่าถ้ายางกินเป่าบ่ได้เลยครับพี่น้องมันมืนครับนั่น คือบ่ คืออยู่ครับคืออยู่ครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้โอ้ยแตกสวดสวดอยู่ครับพุ่นละเต็มเลย บ่แม่นธรรมดา พุ่นละครับ มีหลายแผนเลยครับอยู่พุ่นละอันนี้ปลาเล็กปลาน้อยก็มีครับเอาถุงมาใส่ครับพี่น้องบัดนี้ ผลเบิ่งผลงานครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นละครับพุ่นละพุ่นละขาวอากลากเลยบ่เบิ่งปลาที่หยังแน่บัดนี้งั้นมาปลาน้อยปลาใหญ่ ตัวแนวปลาครับพี่น้องเบิ่ง พุ่นละครับ พุ่นละครับบัดนี้ มาโพดมาเกินแท้ มาโพดมาเกินแต่ครับพี่น้องพุ่นละปลาหยังแน่ล่ะครับนี่ปลาอันนี้ปลาซิวอิหยังอันเอิ้นแก้วครับปลาซิวแก้วเด้อครับพี่น้องนี่พุ่นละเห็นบ่ครับงามหลายพุ่นละ ปลาซิวแก้วมก แซ่บแต่นายครับพี่น้องนี่ พุ่น นี่กูแนวปลารถปลาหยังครับตัวใหญ่นั่นปลานั่นคือเขาบ่
แม่นครับ
โอ้ ปลาคุยแล้วปลากาก็มีครับพี่น้องพุ่นล่ะ นะครับปลากาหน่อย ครับ คุยแล้วปลาคาบของก็มี <laughs> ปลาคาบของพี่น้อง แต่อยากมาน้ำเพื่อนเด้อพุ่นล่ะครับโอ้ยเสียหายเขาเรียกเบิ่งเอาครับ โคตรโพแล้วครับนี่แผนหนึ่งอีกครับนอกจากแหแล้วก็มีแผนมีหลายอันหลายแนวเลยครับเข้ามานี่
มาลูก
พุ่นล่ะครับ ตักใส่เอาใส่เอาแล้วล่ะครับพูดล่ะครับ บ่แม่นประมาณ3 โลอะไรครับเมื่อกี้นี่ครับนี่ พูดล่ะครับ ต้องไปเรียกอีกทีนึง
ไป
มีปลาซ้อน
เลี้ยวเข้าไปเลย
อันนั้นก็ปลาแหอีกต่างหากครับ
แม่
ครับเอาอีกบาทนึงครับพี่น้องบาทนี้ ล้นอีก กลับมาลุ้นต่อครับพี่น้องเที่ยวที่สองบาทที่สองครับ โอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศ พร้อมพี่น้องพุ่นละ ครับ เบิ่งน้ำไหลครับผม เบาสำหน่อยก็มาพี่น้องพุ่นละ <laughs> ลุ้นน้ำกันอีกต่อครับ เทือที่สองสิเป็นยังไงแต่ว่าเทือที่สองนี่ยาวเลยครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับผมคิดว่า กันจังได้คือจังเทือที่แรกนี่ห่วย บ่แม่นหน่อยนะครับนี่ ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับบัดนี้ ครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้ เพียงใด บ่คือเทื่อแรกบ่แต่ว่าได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่แต่บ่คือเทื่อแรกแล้วว่ะ ครับ โอ้มันบ่แม่นดอกมันได้หลายกว่าเทื่อที่แรกพุ่นครับปลาซิวแก้วพุ่นล่ะครับ พวกล่ะครับ อุ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ยแตกนัวๆพุ่นนี่ครับปลาซิวแก้ว งามครับงามเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นล่ะ พูดล่ะครับ โอ้ยงามหลาย เอานี่ออกลูก พวก เรียกก็เรียกง่ายเลยครับเพราะมันอยู่กับน้ำเนาะ ปลาอีหยังก่อนปลาส้มๆกับปลาหยัง
กระทง
อ๋อ พูดนะครับ งามครับ บาทละถ้วยสองถ้วยนี่ปลาซิวแก้วมันบ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ มันก็มีแทบทุกหม่องแต่ว่าเฮาสิเอาวิธีใดเท่านั้นล่ะครับ งามหลายพี่น้อง ครับพูดแล้วครับ
ว่าอยู่มาก่อนล่ะ เมื่อละเรา
ครับ โอ้บาทนี้ อันนี้มันสมควรตักไปนี่ตักใส่คูเฮาบาทนี่ใส่อันกระตาเฮาบาทนี่คือขวมเลยบ่ขวมเลยขวมเลยครับ นี่ครับ ว่าเหลือ2 บาทได้ 3-4 โลได้ครับพี่น้อง
โอ้คือบ่ออกให้
บ่แม่นหน่อยได้ครับนี่ ตัวสิได้ซ้ำนี่ครับพุ่นละ เอาย่อขึ้นมาลูกย่อขึ้นมาพี่เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งพี่ไว้เลย ครับ โพดโพดโพดพูดแล้วครับ พูดแล้วครับงามหลายพี่น้องพูดแล้ว เบิ่งครับ
แม่ไปเอานั่นไม่แม่นะลูก
โอ้ย
แม่ เอาตัวกันแม่ก็หมวกไว้แม่นะ
ปวดแล้วปวดแล้ว
นี่ฝนตกบางสองสามมื้อหั่น น้ำมาแห้งเลย ยามมื้อเช้าตัวมา
ครับวันนี้ก็ร่องแดดด้วยครับพี่น้อง แดดแห้งหลายครับพี่น้องเบิ่งเอารถโอ้ย ปวดแล้วนี่การหาอยู่หากินนี่ครับ ขันออกมาก็แม่นได้รถแล้วมันบ่ครับ ปลาตะบะคานเฮาเนาะ
แม่นครับ
ครับนี่คือวิถี อีสานเฮาอีหลีอีหลอครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบง่ายๆสบายๆครับบ่ได้ซีเรียสครับอีหยังดอกครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนลงแฮงอีหยังมากมายครับ อยู่ได้เฮาก็ได้ซื้อกินนี่แหละคันออกมาคือได้ครับ อันนี้ที่เห็นเมื่อกี้นี่มันได้ขายเด้ครับพี่น้องได้ขายปั่นพี่ปั่นน้องไปกินเด้ครับ กลับมารุ่นต่อครับพี่น้อง อันนี้กระบาดที่3ได้ครับอันนี้รุ่นต่อกับที่สอนจาก ฟังนี่ก็ไปหาฟังพุ่นที่เก่าแหละครับพุ่นครับฟังพุ่นกับว่าไกลไปแล้วหรอกครับกสิลากออกไปเรื่อยๆครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ครับไปแล้วครับพี่น้อง ครับกสิซ้อนไปยังสี่แหล้วครับนี่
อยากเลยที่มีได้จ้ะ
กสิลองไปเรื่อยๆยังสี่แหละครับ ก็แดดร้อนขนาดครับพี่น้องบัดนี้ ยามหนาวนี่มี3ฤดูครับมีทั้งฝนทั้งร้อนมีทั้งโอ้ยส่วนแนว ว่าแนวใดดอก
มันแม่ที่หลัง
ครับ ตอนนี้ฮอดกลางแล้วครับพี่น้อง ลากขึ้นมาเรื่อยๆครับ เอาขึ้นบางหันเลยบ่ เอาจะเอาขึ้นบางหันครับพี่น้อง มาจังไดครับมาลุ้นกันครับพี่น้องบาทนี้ โอ้คือ บ่คือบ่ บ่มีหลายแต่ว่าสิได้หน่อยครับพี่น้องได้คือเก่าครับพี่น้อง ลองมาเลยครับลองมาเลยบัดนี้บัดสิขึ้นได้ครับพี่น้องบัดนี้ ปลายังครับบัดนี้
นี่ว่า
โอ้สั่นขึ้นมาสั่นออกมาครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับพี่น้อง
บ่มีซ้ำ
บัดนี้ก็สีสมควรอยู่ครับ บ่มีก็ได้หมกอยู่ได้ครับพุ่นล่ะเบิ่งอยู่ครับ บ่แม่นได้หน่อยเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับ พุ่นล่ะครับอันนี้เพิ่นผู้เพิ่นสอนว่าบ่มีพะนะ อันนี้มันได้หมกหนึงครับ หมกหนึงเลยครับได้บ่แม่นหน่อยเด้อครับปลาซิวงามๆ ปลาซิวซุ่มก่อนบ่เนี่ย
นะครับปลาซิวหางดำตัวนี้
ปลาซิวหางดำบ่นี่ โอ้อันนี้ปลาซิวหางดำใส่อยู่ครับงามจ้ะเบิ่งได้ครับพี่น้อง นั่นครับ นี่ครับปลาซิวหางดำพี่น้องเห็นหางบ่ครับมันสิมีปลาซิวหางดำหางแดงครับแต่ว่าปลาซิวหางแดงมันสิบ่ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง
เจ้านี่ล่ะ สอน
แม่เจ้าตัวเหรอ
อุ้ย เอ้าก็ง่ายๆตัวเดียวนี่
สวยแล้วสวยแล้วงามหลายพี่น้อง งามครับงามเนี่ย ครับผลงาน รวมกระตาออกมาดูละออกมาพี่น้องเขาเบิ่งดูเบิ่งผลงานสรุปผลงานกันนะมื้อนี้ครับบ่ทันได้แล้วนะครับจะพูดเลยครับอันนี้ย่อเบิ่งลูก
ย่อออกไปลูก
ประมาณ5 โลได้อยู่ครับนี่ สอน3 บาท3เทื่อนะครับได้อยู่ประมาณ5 กิโลครับพี่น้องบ่แม่นได้หน่อยนะครับเด้ออุ้ยสุดยอดครับพี่น้อง ครับ สุดยอด ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเด้อพี่น้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณแล้วครับขอบคุณครับครับผม